นะครับเรามาดูด้านใน นะครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 ห้องนะครับอาคารนี้ มี8ห้อง นะครับจอดรถได้สะดวกสบาย ด้านหน้าก็มีต้นมะนาวนะครับ ถนนกว้าง12 เมตรนะครับด้านหลังนี้นะครับ น้ำ ใช้ได้ตลอดปีไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำไฟฟ้าน้ำนี่สะดวกสบาย นะครับ เราเดินอ้อมมาด้านหลัง ต้นไม้เยอะแยะนะร่มรื่นเย็นสบายนะครับ ที่ด้านหลังนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะมะพร้าวกะทิ มีครบหมดเลยนะครับ นี่เป็นตึก ด้านหลังนะครับอลังการนะครับ